ครับ อยู่กับช่องต้อมอีสานออนทัวร์คือเก่าครับ เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้เก็บงานครับ เบิ่งระยะที่ผมปาดดินลงไปนี่จักสิเลิกส่ำใด นี่ทางข้างนี่สูงส่ำล้อรถไถ แต่ถามว่าโพนหม้องนี้ที่ผมเอาออกนี่คือ สูงระดับหลังคารถไถครับ สูงเหาะ สูงประมาณหลังคารถไถนี่ล่ะพี่น้อง ที่ผมเอาออก เอาเล่นท่ายากอีกแล้วครับ <laughs> นี่ครับ มันก็บ่ได้มาเฮ็ดซุมื้อครับพี่น้อง กะเทิงไถนาอยู่บ้านเพิ่นบอกให้ไปไถก็ต้องฟ้าวไปไถครับ เพราะว่าอยู่บ้านรถหลาย มื้อนี้ก็ดันโพน ดันโพนนี่ลงสูงประมาณส่ำหลังคารถไถนี่ครับ พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งว่า MU สี่สิบเก้ามันสูงส่ำใด สูงท่วมหัวคนเนาะ ต้องมาไล่โพนลงให้เพิ่นอีกครับ งานเพิ่มครับ งานเพิ่มเติมคือไล่โพนลง เนี่ยใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง เหลือหม้องนี้กองดินนี่เฮ็ดทางลงให้เพิ่นสโลปลงซื่อซื่อ มันก็เป็นวักเป็นแหว่งครับ <laughs> เราก็เฮ็ดตามใจผู้เพิ่นจ้างเราเนาะ เราบ่ได้เฮ็ดตามใจเรา ถ้าเอาแต่ตามใจผมนี่ก็ โอ้ย แล้วหลายมื้อแล้วครับ ไปแล้วครับ ไล่ดินออกจากคันแทก็สิไล่ระดับเอา เหลือหม้องนี้ก็สิเอาลงไปปั้นคันแทเส้นกลางนี่ให้เพิ่นครับ ปั้นคันแทแล้วก็ไล่ดินให้มันอันนี้แล้วก็แล้วครับพี่น้อง เนื้อที่สามไร่กว่าครับพี่น้อง ผู้ลางคนมีคนคอมเมนต์มาถามผมครับว่า ไสว่า งานห้าหมื่นเฮ็ดส่ำใดคือสิแพงแท้ว่า ผมบ่ได้ถ่ายตอน ตอนที่ผมเอาไอ้ตอยูคาออกครับพี่น้อง ประมาณสองร้อยกว่าต้น ลองตีเล่นเล่นไปสองร้อยกว่าต้นนี่ เราตีไปต้นละร้อยครับ ถ้าแมคโครเพิ่นเอาเพิ่นเอาต้นหนึ่งนี่เพิ่นก็สิบ่เอาอยู่บ่หว่างสองร้อยตอยูคา ของยูคานี่ก็สิอยู่ประมาณส่ำนั้นล่ะครับพี่น้อง น้องชายลงมาให้เขาเก็บงานให้ครับ โดนโดนสิว่างเทื่อ เพราะว่าน้องชายคาส่งแมงดา ในคลิปผม ผมก็มีส่วนมากแมงดาผมสิบ่ค่อยได้รีวิวครับ แต่ก็ส่งคือเก่า ส่วนมากผมสิให้น้องเป็นคนรีวิว ก็สิมีช่อง The หอย Center The หอย Channel กับแมงดา by เจ๊ใหม่ครับผม ส่วนมากคลิปแมงดาผมก็บ่ค่อยได้ลง ถ้าว่างว่างผมอยู่บ้านผมก็สิลงให้เบิ่งครับ ตอนนี้ครับกำลังหัดเลี้ยง หัดเลี้ยงแล้วก็ คือต้องเช็ก เช็กซุมื้อว่าแมงดามันเป็นจั่งใด อยู่จั่งใด กินจั่งใด ใช้เวลาจักมื้อนะครับ ส่วนมากผมก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดพี่น้อง มาไถไร่ไถนา ดุดไร่ดัด ดุดนา นี่นาทามครับพี่น้อง เห็นดินจั่งซี้อย่าสิคิดว่าเฮ็ดง่ายครับ ถ้าเฮ็ดง่ายไถตากแดดให้มันแห้งแล้วก็จั่งดันครับ มันจั่งดันง่าย ถ้าเราดันเลยนี่ โอ้ เหนียวครับข้างล่างนี่ เป็นดินเหนียวครับ ดินทามเป็นดินเหนียว นี่ผมก็สิตอบคำถามกับของพี่ของน้องที่ถามผมมา ที่คอมเมนต์มาถามผมนี่ล่ะครับ งานห้าหมื่นก็ส่ำนี้ล่ะครับ มันยาก บ่ยากนำหยังดอกพี่น้อง ยากนำตอยูคา หมดยาหว่างแผงหนึ่งน่ะครับพี่น้อง ยาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อหมดหว่างแผงหนึ่งนั่นล่ะ ขนาดรัดเบลต์อยู่ก็คือเก่าครับพี่น้อง เหลือไล่นี้ลงไปก็แล้วครับ งานห้าหมื่น มื้อนี้เก็บงานได้แล้วครับ ผมก็บ่ค่อยมีเวลาลงมาปานใดพี่น้อง ผู้เพิ่นบอกมาไถ บอกไปไถนาผมก็ต้องฟ้าวไปไถให้เพิ่น เพราะว่ารถอยู่บ้านมันหลายแรง รถสิบกว่าคันครับ สิบสี่สิบห้าคันนี่ล่ะครับ สำหรับพี่น้องอยู่เขตใกล้เคียงครับ อยากติดสปริงซิ่ง สปริงแต่ง สปริงกาวาน่า โทรสอบถามมาได้ครับผม ที่เบอร์ ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปดแปดแปดหนึ่ง ครับผม ถ้าผู้ใดติดบ่เป็นโทรมาครับ เดี๋ยวผมไปติดให้ สปริงอยู่บ้านตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสามชุดครับ รีวิวให้พี่เขาไปเลย ผมสั่งมาจากไส ของพี่ชัดสปริงซิ่งครับ น่าจะอยู่ปราจีนมั้ง เดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรของพี่เพิ่นลงให้ ผู้ใดอยากสั่งก็สั่งได้ครับ แต่ถ้าให้ผมไปติดตั้งให้ผมคิดคันละร้อย ค่าติดตั้งครับ เบิ่งครับพี่น้อง ขนาดส่ำที่ดันลงนี่ส่ำส่ำหน้ารถเลยเด้อครับ เดี๋ยวผมสิเอาระดับให้เบิ่ง ผมจะเอาระดับลงต่ำๆกับพื้นว่ามันเอาลงลึกส่ำใด นี่แค่ นี่ครับ ระดับกับพื้น เพียงหัวรถพอดีครับ หม้องสูงสุดเพียงหัวรถพอดี แต่หม้องโพนนี่เนี่ยครับ สูงส่ำหลังคารถนั่นล่ะครับ หม้องโพนก็สูงแหน่ ไถออกนำดันออกนำดันสไลด์ออกครับ จากแกจากมุมนี่ น้องดันสไลด์ออกแล้ว นี่ส่วนมากมันสิเล่นท่ายากครับ มันสิถอยขึ้น เอาละครับ จักสิสูงส่ำใด ถ้าบ่นี่เราก็ถ้ามันเหลือหลายเราก็ถ้าเหลือบ่หลายเราก็เอาใบใบมีดครับคมลง กดลากออกมากดลากออกมา เดี๋ยวมันก็ออกหมดเองครับพี่น้อง สำหรับคนที่มือใหม่ครับ เอาแกกันแท้แกนาจั่งซี้เราไปดุด เวลามันเลิกจั่งซี้ อย่าสะไปดันฝากกันแท้ไว้เป็นเด็ดขาดครับ คนที่จ้างเราบางคนเพิ่นเพิ่นบ่มัก เพิ่นบ่มักให้ดันปาก ดันปากคือหยังว่าติ คือมันเหลือแก่จั่งซี้ ดันขึ้นคันแทเลยจั่งซี้อย่าเฮ็ดครับ มัน ถ้าเว้าตามหลักการคนเล่นรถไถอีหลีเพิ่นสิว่าเฮ็ดงานบ่เป็นแหมพี่น้อง ก็ค่อยลูบลงมา มันเหลือบ่หลาย ไถไปแล้วยกขึ้นแล้วก็เอาใบไปทางหน้าก็กดดึงลงมาเรื่อยครับ มันเหลือบ่หลาย เพราะว่ามันสูงครับ มุมมันสูง นี่ครับน้องมันก็ค่อยออกมา ไล่ไปไล่มาเหลือแค่นี้แหละครับ เหลือน้อยเดียว โน่นนี่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับ ช่องต้อมอีสานออนทัวร์ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ